ว้าวนางฟ้ามาเยือน
แกอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันนะเว้ย
นางใบบุญมันพิมพ์อะไร
กระดาษอะไรเหรอน้องใบบุญ
งานที่ใบบุญรับมาพิมพ์ไงคะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะคะงานของใบบุญเสียหายหมดเลยอะ
นี่ทั้งสองคนหยุด ไม่หยุด
สงสัยป้ารินน่ะเขาจะเจอเนื้อคู่เขาแล้วแหละแม่
แกไปสั่งให้นางฉลวยเมียแกหุบปากซะบ้างนะ
นางฉลวย
ไม่โดน พี่หลวย ต้องตาย ต้องตาย คุณย่า นี่ไป คุณย่านะ
คุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่ หยุดนั่น
แกอย่ามาโกหกฉัน ถ้าแกโกหกฉัน ฉันเอาแกตายแน่
ใบบุญไปพิมพ์มาให้ใหม่นะคะ
ผมไล่คุณออก
ย่าขอห้ามไม่ให้เอกไปยุ่งกับบ้านเรือนบุญเด็ดขาด
มันเป็นเมียของระดม ระดมเป็นน้องชายแท้ๆของแก แกเป็นชู้กับเมียน้องชายแกได้ยังไง
มึงสองคนเป็นชู้กันจริงๆเจ้าข้าเอ้ย มาดูอีนางคุณนายดอกรักมันเป็นชู้กับผัวคนอื่น ช่วยด้วยช่วยด้วย
แกฆ่านางฉลวยตาย
เฮ้ยฉลวยฉลวยฉลวย โอ๊ยฉลวย ใครก็ได้อยู่แถวนี้มาช่วยทีแล้วใครก็ได้ ฉลวย ใครทำแกฉลวย
อีดอกรัก กับไอ้ชั่ว
ฉลวย
ฉลวย ฉลวย รีบตามไปจับนางดอกรักกับไอ้ชดชายชู้มันสิคะเดี๋ยวมันก็หนีไปได้อีกจับไม่ได้กันพอดี
แล้วนายชดเคยมาที่นี่ไหมครับ คุณรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณชดไหมครับ
อโหสิให้ฉันด้วยนะนางฉลวย ฉันไม่ได้ตั้งใจให้แกต้องมาตายอย่างนี้เลย
แก้วขอบพระคุณคุณนายมากเลยนะคะ
แกรู้จักต้นกระท่อมไหม
วารีค่ะ ตอนนี้วารีกำลังเรียนหมออยู่นะคะ
แกเป็นอะไรมานี่ ฉันพาลูกมาตรวจครรภ์ค่ะ
ไม่สิ
บ้านอาราดมคนที่ถูกล่ามโซ่ให้อยู่แต่ในบ้าน นี่มันเป็นยังไงนะ
หนิมอย่าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ให้พ่อกับแม่หนิมฟังได้ไหมลูก
หายแล้ว
แม่ท้องเหรอคะเป็นไปไม่ได้อะ
แต่เด็กในท้องนั่นเป็นลูกของผมนะครับ
ลูกชู้ ก็นึกว่าเผลอไปนอนกับชู้ที่ไหนปล่อยตัวจนท้องโตมันประจานตัวเองอย่างนี้ละสิ
ไปสิ ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก
พี่ขอโทษ ที่พี่ดูแลเธอไม่ได้
แม่เอาพระมาให้ฉันขจัดมารหัวขนออกไปให้แกได้แล้วนะนางใบสี เพราะฉะนั้น แกควรจะต้องขอบคุณฉันนะ
เธอคือคนที่ใช่ ในเวลาที่ผิด เมื่อรู้ว่าเรานั้นผิด ก่อนความรักจะเป็นพิษเราต้องตัดใจ